พระเท่าไหร่นะ
350,000ใครเคยเห็นบ้างว่าที่รอแล้วแบบนี้มี ดูมือยังไม่ติด ใช่ป่ะ ทำไมนี้มีรออย่างนี้
อืม
แต่ดูปลายนิ้วเสมอกันหมดเลยเห็นป่ะปลายนิ้วนี่เสมอกันหมด
แสน 30,000 50,000
อันนี้มันเป็นเนื้อเงินเหรือครับหรือเนื้ออะไรครับ
อันนั้นเงิน80ไม่ร้อย
เป็นเนื้อร้อยอ๋อ
ครับอันนี้ไปชุบมาอันนี้ไปชุบ อันนี้ชิงเงิน
อ๋อ อืมแสดงว่าชุบก็มี
ชุบปีเนี่ยไปชุบทองคำ ไม่ใช่ทองไมคอน
อ๋อ
ทองคำ
ทองคำแท้นะ
ไอ้นี่มันชุบไม่ติดใช่เนี่ยชุบทองคำแท้
ทองคำแท้เลย
ทองคำ 100% แล้ว
นี่ขอดูหน่อยนะ
เนี่ยมันชุบไม่ติดต้องเอานี้ไปชุบ
อืม
นี่มันเงิน80ติด
อันนี้เท่าไหร่300 บาทเนาะ ชุบทอง 500ปี55
ปี 55 ปลุกเสกพร้อมแอดนี่แหละแต่ว่าเป็นที่เป็นวัดทำเอง
อ๋อจะสร้าง
พระของ พีทีแอดเขาก็จะมี ร่วมรายการดูก็
อืม
3-4 รายการมันจะอยู่ในโบรชัวร์หมด
อ๋อตัวนี้เหรอ
นั่นแหละเรามากเลย
เอามา มีพยัน
หมดมาไม่ทัน ก็เหลือมาเจอค้างใหม่ได้หน่อยเดียวพันไป
ดูเลย
จ้า เดี๋ยวพี่น้าตามมา
ครับสวัสดีครับ
ตรงนั้นได้
เรียกพระอะไรครับพี่เนี่ย
อันนี้ตรงนี้
ไม่รู้จัก
ลูกใหญ่
เหรอ
ผมก็หลวงพ่อ ข้างหลังเมฆด้วย
พง100
ข้างหลังมีเมฆด้วย
โอ้เก่า เก่ามากเก่ามาก อันนี้ก็เป็น พระใหม่นะครับ อันนี้มียาสมุนไพรโบราณนะครับ ขาย
ไม่ใช่นี่ปี44
นี่300 บาทนะครับ
รุ่นไม่ใช่นี่รุ่น558รุ่นอะไรต่อไม่รู้ผู้ว่า
120
ปี 2558 รุ่นมรดกแผ่นดินทอง
รูป 120 บาท
สีดำ300สีดำมันจะเป็นชุดเป็นกาย
หลวงพ่อพิมลนะครับพระเกจิผู้ทรงความขลังแห่งแผ่นดินทอง
แต่สวยกายกาย ไม่ใช่ผู้ว่า เขา
อ๋อ
ให้ไปวัด
อ๋อ
ให้วัดให้วัดจำหน่ายเลยวัดก็เลยจำหน่ายที่
เหมือนกับทำบุญนั่นแหละเออทำให้วัดแต่นี่วัดสร้างเองใช่ไหม
อันนี้สร้างเอง
ของเก่า
อันนี้ตั้งใจเลย3 พิธี 20 มีนา 16 พฤษภา 25 กรกฎาคม 58กับพิเศษ
โอเค มีสองทำเป็นสองพิมพ์เหรอ
โอ้มันเก่าครับราคา 30,000นะครับ
ครับนี่พิมพ์เดียวแต่ว่า อันนี้เขาทำจำหน่ายเดียว
30,000
ส่วนอันนี้ก็ทำจำหน่ายใน
อ๋อ
35,000
ชุดนี่
อ๋อ
ทีนี้ไอ้ชุดมันแตกอะคนก็ไม่เอายกชุดเขาเอาเฉพาะองค์ไป
อ๋อก็เหลือมา
ก็เลยมันจำหน่ายเดียว
อ่ะ เท่าไหร่ครับ
300 บาท
พระปิดตานะครับ
หรือโอนได้ไหม
ได้
พระปิดตาประจำวันเกิด
หรือไง
แล้วแต่สะดวก
อ่างั้นก็เอา
ถอนก็ได้
โอน
ชุดนี้3,900 120 บาท พี่200 บาท
กรุงไทย กรุงไทยกรุงไทย
พระผงเสา5 500 บาท
ธนาคารกรุงไทย
รูปหล่อ เสาเวท
981
1,500
ดูเรื่อง
นี่ราคายังเหมือนเดิมนะครับ 5,000 นะครับ 5,000 4,000 2,500
981 981ก่อน
981 58 55 999
5,000 นะครับ
999
300 บาท
เป็นเลขที่บัญชีกรุงไทย
กรุงไทยนะ
แป๊บนึงนะ
บัญชี
981
1
981
5855
5855
999
99
เยอะไหม สักประมาณ
นี่สมเด็จ500นะครับ นางพญา 200 300
พนมมือนะ กล่าวคำขอหลวงพ่อหลวงปู่ขอพระผงสุพรรณไปบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลพระ
พระผงสุพรรณ 500 200ก็มี
กล่าวจบขอจบก็อาราธนานิมนต์ก็ตั้งนะโมพุทธะจบ
อ๋อครับ
เพราะว่ามันชุบทองคำแท้เลย
โอเคครับสวัสดีครับ